ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ปื้มจะพาทุกคนมาหาซื้อของขวัญให้กับเพื่อนสนิทเนาะเนื่องจากก็จะปีใหม่แล้วแล้วก็เป็นของขวัญต้อนรับเปิดเทอมแล้วกัน ไปฮะเราไปดูของขวัญให้เพื่อนกันเลยฮะร้านที่ปื้มจะพาทุกคนมาก็เป็นร้าน MoshiMoshi ครับ ปื้มว่าของเขาน่ารักแล้วก็ราคาน่ารักด้วยก็เลยจะมาหาซื้อของขวัญที่นี่เอาแล้วกันเนาะ ของอย่างแรกปื้มดูเป็นที่มาร์กหน้าครับ อันนี้เป็นแบบโคนเนาะปื้มก็จะเอาอันนี้ให้ เบียร์มันเป็นสูตรอะไรเอ่ย ดีท็อกผิวหน้า แล้วก็ สารตกค้างในรูขุมขนเพราะว่าเบียร์เป็นคนที่เหงื่อไม่ออกปื้มคิดว่ามันน่าจะแบบ ตกค้างไว้ก็ใช้เป็นตัวนี้ ส่วนพันก็จะเป็นตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันช่วยเรื่องผิวหมองคล้ำช่วงนี้พันนอนน้อยก็ควรใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า ปื้มก็จะเอาอันนี้ไปด้วยอันหนึ่งอยากลอง แล้วก็จะเป็นอันนี้อันที่ทำความสะอาด iPad เนาะเพราะเบียร์กับพันก็ใช้ iPad ทั้งคู่แล้วเบียร์มันเป็นคนชอบกินขนมจุบจิบก็น่าจะจับจอย iPad แล้วน่าจะมันก็เลยจะซื้ออันนี้ไปให้คนละอัน นี่ใส่ไปเลยปื้มคิดอยู่ว่าจะซื้อเป็นพวกเครื่องเขียนให้ดีไหมแต่เพราะว่า มันทั้งสองคนน่าจะเป็นคนไม่ค่อยรักษาของอะปื้มกลัวว่าถ้าให้อย่างเงี้ยไปอะไม่เกินวันมันก็หายคิดว่าน่าจะให้เป็นของที่มันแบบได้ใช้ประจำดีกว่าเนาะ ปื้มซื้อเป็นสติกเกอร์ให้ดีกว่ามันสองคนจะได้เอาไปแบบติดกล่องอุปกรณ์ได้ตกแต่งได้เนาะปื้มจะซื้อลายแมวให้เบียร์แล้วกันของพันเหรอพันเอาเป็นลายอะไรอยากได้ลายที่มันไม่เหมือนกันเอากระต่ายให้พันก็ได้ซื้อยางมัดผมให้ทั้งสองปื้มไม่รู้ว่าทั้งสองคนจะชอบแบบไหนแต่เบียร์ไม่ชอบสีเหลืองเพราะว่าไม่ถูกโฉลกกับสีเหลืองหรือว่าเราจะซื้ออย่างนี้ไปให้ดีต้องเลือกสีที่แบบใช้ได้ทุกวันแล้วกันเนาะสภาพเล็บไม่ได้เลยนี่ก็ได้ให้พัน ชึบ ปื้มคิดว่าไหนๆก็ซื้อของขวัญให้เพื่อนแล้วใช่ไหมก็ซื้อฝากคนที่บ้านเลยดีกว่า แต่ปื้มจะไปดูร้านข้างนอกว่าแบบ มีอะไรบ้างแต่ปื้มพอรู้แล้วแหละว่าคนที่บ้านอยากได้อะไรบ้างโอเคฮะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันเลยฮะ ที่ร้าน MoshiMoshi เขาจะมีที่ตรวจโควิดค่ะเป็นแบบแยงจมูก ครับ ปื้มได้ของมาทั้งหมด12อย่างจ่ายไปทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย375 บาทปื้มว่าแบบได้ของเยอะอยู่นะแล้วก็ราคาก็ถูกด้วย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปนั่งใส่ของขวัญกันก่อนแล้วค่อยไปซื้อของให้ที่บ้านแล้วกันเนาะนะครับ ทุกคนแล้วคือประเด็นอะปื้มเพิ่งนึกได้ว่าไอคลิปเนี้ยที่จะลงอะคือมันจะก่อนวันที่ปื้มอะเอาของขวัญไปให้เบียร์กับพันใช่ปะปื้มก็เลยคิดว่ามันสองคนต้องรู้แน่ๆเลยว่าเราซื้ออะไรให้แต่คือแบบไม่เป็นไรวะเพราะผลสุดท้ายมันก็แกะดูอยู่ดีใช่ไหม มันจะได้รู้ไปเลยว่าเราอะใส่ใจว่ามันแค่ไหนว่าเดี๋ยวจะไปดูของขวัญให้แม่กับป๊าสิ่งเดียวที่ปื้มคิดว่าปื้มเก่งก็คือเก่งใช้ตังค์นี่แหละแล้วนอกจากนั้นคือไม่เก่งอะไรอีกเลย อันนี้ปื้มก็กำลังจะเดินไปดูของขวัญให้กับคนที่บ้านนะ ค่ะ อันนี้ปื้มก็ได้ของขวัญให้ป๊าหนึ่งชิ้นแหละเป็นพัดลม อันนี้ปื้มก็ได้ของขวัญของแม่แหละแม่อยากได้กระเป๋า คาดอกใช่ป่ะปื้มก็เลยมาหาซื้อให้ ปื้มก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับแล้วก็วันนี้มีของมาส่งเป็นอันนี้ที่ตรวจโควิดที่ปื้มต้องใช้ตอนเข้าไปเรียนในมหาลัยเนาะวันนี้ก็ได้ของครบทุกคนเลยยกเว้นของปื้มเองเนาะปื้มก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปรวมยอดวันเกิดแล้วกันคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับคลิปต่อๆไปน่าจะได้ไปเจอกันในมอและโอเคเดี๋ยวปื้มจะเอาของที่ซื้อมาเนี่ยไปให้กับคนที่บ้านก่อนงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับปื้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย